พิธาตอบแล้วรู้สึกยังไงหลังนนกุลเปิดตัวจีบแอฟทักษอร จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มหน้าใสนนกุลชานนท์ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อว่าตัวเองนั้นกำลังเดินหน้าจีบนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอร และความสัมพันธ์กำลังไปได้สวยแต่ยังไม่เรียกว่าแฟนเพราะคำคำนั้นสำคัญกับทั้งสองคนเป็นอย่างมากงานนี้ยังบอกว่าทำแฟนคลับที่เชียร์กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยทีเดียวล่าสุดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ตกเป็นกระแสจิ้นกับแอฟอยู่พักใหญ่และได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังจากนนกุลเปิดตัวแอฟทักษอรว่าดีใจด้วยครับซึ่งเป็นคำสั้นๆที่แฝงไปด้วยความดีใจให้กับคู่นี้เลยทีเดียวค่ะเพราะมั่นใจเขาว่าถ้าสาวแอฟทักษอรเองจะคบหาดูใจกับใครหนุ่มทิมพิธาก็ต้องดีใจด้วยอยู่แล้วเพราะคู่นี้เขาเป็นคู่เพื่อนกันอย่างที่สาวแอฟทักษอรเคยบอกเอาไว้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นเองค่ะฉะนั้นการที่เพื่อนดีใจกับเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆและหวังว่าหนุ่มนนกุลเองจะชัดเจนแบบนี้ตลอดไปเพื่อให้หนุ่มทิมพิธาเองได้วางใจที่มีหนุ่มนนกุลชานนท์คอยอยู่เคียงข้างและดูแลสาวแอฟทักษอรซึ่งเป็นเพื่อนของหนุ่มทิมนะคะซึ่งตอนนี้เองแฟนคลับที่ได้เห็นก็ต่างมาคอมเมนต์กับสิ่งที่หนุ่มทิมพิธาได้มายินดีกับสาวแอฟทักษอรเพียบและหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้เสมอจนเลื่อนสถานะไปเป็นแฟนก่อนจะติดจรวดไปเป็นภรรยาตามที่พ่อหนุ่มกรรชัยเคยบอกว่าถ้าแต่งงานกันจริงจะใส่ซอง1 ล้านบาทนั่นเองค่ะถ้าอยากให้พ่อหนุ่มกรรชัยมาเปย์ขนาดนี้ก็รีบแต่งงานกันได้เลย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า